ตัง ตังครับ ตังครับ เออมีตังน่ารักจังเลย ฮะ ทำไมเจ้าเป็นหมาน่ารักอย่างนี้ ดูสิดูดิดูท่านอนเขาสิ เอ้ย น่ารักจังเลย ฮะ น่ารักมากเลย ฮะ ทานข้าวยังครับ ตัง ทานข้าวยังครับ ทานยัง พูดสิ ฮะ พูดสิ ทานข้าวยังครับ เอ้ยิ้มด้วยโอ้โห แหมถามอะไรข้าวยังยิ้มเลย นะ น่ารักจังเลยนะครับ เจ้ามีตังน้องหมาแสนรู้นะครับนี่ดู หางเขานะครับ โอ้โห ยุงกัดเหรอยุงกัดเหรอโอ้โหยุงบินเลยเนี่ย นะ นอนยังไงให้ยุงกัดเนี่ยโอ้โหยุงบินนี่เต็มเลยเนี่ย ยุงกัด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  มีตังน้องหมาแสนรู้ น่ารักมากๆน่ารักมากๆสวัสดีนะสิสวัสดีนะสิ สวัสดีครับอายิ้มอายิ้มโอ้โหอายิ้ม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  อายิ้มยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องโอ้ย น่ารักจังเลย ยิ้มด้วย ยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้อง ครับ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 โอ้ยขาดความอบอุ่นเลยเนี่ยฮะ แหมขยับขยับเข้ามาใกล้เลยนะเราเนี่ย ยิ้มอายิ้มโอ้โหน้ำตาหวานด้วย โอ้ยน้ำตาหวานด้วยนะเนี่ย อายิ้มเอาโอ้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 ยิ้มด้วยโอ้โห ทั้งยิ้มทั้ง น้ำตาหวานด้วยแน่แน่ เฮ้ย โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักมากๆ น้องหมานะครับน้องหมาน่ารัก น่ารักจริงๆเลย <laughs> น่ารักจริงๆเลย ยังไม่กินข้าวนะเราเนี่ยฮะ กินยัง กินข้าวยัง โอ้ยุงบินนะเห็นไหมยุงบินเต็มเลยเนี่ย แล้วกัดจมูกกันนะ ฮะยุงกัดจมูก ฮะยุงกัดจมูกนะ ยุงกัดจมูกนะ น่ารักมากๆนั่นว่าแล้วว่ายุงจะกัดว่ะ ยุงจะกัดยุงจะกัด
โดนนะ